วันนี้นะคะบีจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออ่างทองที่อยู่ในกรุงเทพกันค่ะ ร้านเขาชื่อว่าเตี๋ยวเรืออ่างทอง ตั้งอยู่ในปั้มปตท.พหลโยธิน ห้าสิบหก นี่เอง เลยตลาดเซฟวันโกมานิดเดียว ตอนเห็นเมนูคือตกใจมาก เขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะทุกคน มีเมนูข้าวของหวานของทานเล่นให้เลือกเยอะมาก ที่ร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ปรุงมาแล้วนะคะ ใครที่กินเผ็ดไม่ได้ หรือกินเผ็ดน้อยอย่าลืมแจ้งทางร้านก่อนเด้อ สายเส้นเล็กแบบเราก็ต้องแนะนำเส้นเล็กอยู่แล้วปะ จะบอกว่าเส้นเล็กของเขาเนี่ยอร่อยแล้วก็นุ่มมาก วันนี้บีสั่งเป็นข้าวต้มแห้ง เกี๊ยวทอด มีไก่ฉีก น้ำกระเจี๊ยบ น้ำลำไย ที่ชอบมากเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟ เขามาตั้งหม้อให้เลยประหนึ่งเรานั่งกินชาบู จะบอกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยคุ้มมากเพราะเขาเติมเส้นได้ไม่อั้น ที่ร้านเขาจะมีเนื้อด้วยนะคะ ใครใส่เนื้อเนี่ยต้องมาลองละ แอบกระซิบนิดนึงว่ากากหมูเจียวเขาเนี่ยเด็ดมาก อย่าลืมปิดท้ายด้วยขนมถ้วยนะคะ หอมหวานมันกำลังดี หน้าร้านเขาก็มีขายเป็นแพ็คเลย ของข้าวของหวานครบจบขนาดนี้ต้องมาลองแล้ว